สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของสำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปเกี่ยวกับ แมวสำหรับแมวตัวสีน้ำตาลก็จะเป็นพันธุ์สกอตติชผสมกับ British Shorthair สำหรับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นผู้หญิงเป็นแมวที่เป็นคล้ายๆกับพันธุ์เปอร์เซีย แล้วก็น่าจะมีส่วนผสมลูกเสี้ยวของพวกวิเชียนมาที่เป็นหน้าสีน้ำตาล สำหรับวันนี้มาอะไรก็มาเกี่ยวกับเรื่องของการ อาบน้ำก่อนการอาบน้ำคุณหมอก็จะตรวจสุขภาพก่อนเนื่องจาก น้องคนนี้ก็มีเรื่องของการตั้งครรภ์อ่อนๆเดี๋ยวเราจะ ให้คุณหมออธิบายให้ฟังสำหรับเรื่องการเตรียมพร้อม ก่อนที่คุณแม่จะคลอดแล้วก็สามารถอาบน้ำได้ไหมสำหรับ คุณแม่ที่ตั้งท้อง สำหรับแมวตั้งท้องมีข้อห้ามอะไรแล้วก็การดูแลบำรุง ลูกในครรภ์เพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งแม่และลูกมีอะไรบ้างเชิญคุณหมอปาล์มอธิบายได้เลยค่ะ
ค่ะก็ สำหรับคุณแม่ตั้งท้องนะคะในน้องแมวท้องอ่อนๆตอนนี้ก็ประมาณ4สัปดาห์ค่ะก็สามารถทำการอาบน้ำ ได้ปกติเลยนะคะ เป็นการดีซะอีกค่ะที่จะช่วย ลดความสกปรกบนเส้นขนนะคะเพราะว่าน้องแมวเนี่ยจะชอบเลียขนกูมิ่งตัวเองตลอดหากมีสิ่งสกปรกติดอยู่ตามเส้นขนเช่นไข่พยาธิต่างๆก็ทำให้ช่วยลดปัญหาการติดพยาธินะคะไปสู่ลูกได้ วันนี้ก็มีการตรวจเช็คร่างกายก่อนที่จะ เริ่มไปอาบน้ำนะคะคุณหมอก็จะมีการอัลตราซาวด์เพื่อดูวิวัฒนาการของ เด็กๆในครรภ์นะคะก็ดูมาตั้งแต่อายุ2สัปดาห์ตอนนี้4สัปดาห์แล้วเราก็จะตรวจเช็คเป็นระยะให้คุณเจ้าของค่ะเพื่อบันทึก record เอาไว้ให้ว่า เด็กๆจากตัวเท่านี้กลายเป็นเท่านี้แล้วนะคะแล้วก็คุณแม่ก็วันนี้เราก็ทำการถ่ายพยาธิลำไส้ให้ด้วยค่ะเพื่อลดการติดพยาธินะคะไปสู่ลูกผ่านทางน้ำนมนะคะ คือแล้วก็มีการหยอดยาช่วยในการป้องกันปรสิตทั้งภายนอกภายในนะคะเป็นตัวยาเซราเมกติน ซึ่งสามารถใช้ในสัตว์ที่ตั้งครรภ์ตั้งท้องและให้นมได้อย่างปลอดภัยค่ะลดการ ส่งถ่ายพวก เชื้อโรคต่างๆไปสู่ลูกนะคะอันนี้ก็จะช่วยให้เด็กๆที่จะเกิดมามี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะปลอดจากทั้งปรสิตภายนอกและภายในที่ติดจากแม่สู่ลูกค่ะ
สำหรับ น้องแมวตัวนี้ก็ เขาเริ่มตั้งครรภ์ ตัวนี้อาจจะไม่ได้ตั้งใจนิดนึง เพราะว่า ตอนแรกเจ้าของตั้งใจที่จะให้ ผู้ชายที่มากับเขาเป็นคนที่จะ เป็นพ่อพันธุ์เป็นพ่อของลูกเขาแต่ว่า เนื่องจากก่อนหน้านั้นเขาเลี้ยงกับตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนั้นก็คือเขามาด้วยกันเขารักกันแล้วคราวนี้ก็มีโอกาสที่จะมาเจอกัน เผอิญ ได้เป็นลูกของ แมวอีกตัวก็เลยอาจจะ ทำให้เจ้าของอาจจะต้องผสมอีกทีกับตัวนี้ซึ่งตัวนี้ตั้งใจที่จะเอามาเป็นพ่อพันธุ์ ก็สำหรับแมวที่เลี้ยงด้วยกันตัวนี้เป็นตัวอย่างในเรื่องของการ ผสมพันธุ์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เนื่องจากเกิดความชะล่าใจนึกว่าเขาเพิ่งทำวัคซีนครบอายุประมาณ 5-6 เดือน เขาสามารถตั้งครรภ์ได้แล้วสามารถที่จะผสมพันธุ์กันได้ซึ่งแมวเขาอายุได้เลี่ยกันหมดเลยทั้ง3ตัว ทั้งตัวที่เป็นพ่อพันธุ์ เขาผสมแค่ครั้งเดียวสามารถติดลูกได้อันนี้จากการที่คุณหมออัลตราซาวด์ดู คาดว่าน่าจะ มีลูกประมาณกี่ตัวคะ
จากการอัลตราซาวด์นะคะ พบว่ามีถุงตัวอ่อนของเด็กๆฝั่งหนึ่ง มี2ถุงนะคะ โดยมดลูกของน้องแมวเราจะแบ่งเป็น2ฝั่งค่ะ เหมือนตัว Y ค่ะ แต่ละฝั่งก็มี2ถุงซึ่ง สามารถบอกได้ว่าตอนนี้นะคะ คิดว่าจะมีเด็กๆอย่างน้อย4ตัวค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องดูในระยะยาวนะคะ ว่าในระหว่างทางเด็กๆจะยังคงอยู่กับเราจนครบทั้ง4ตัวจนถึงวันคลอดครบเทอมช่วง8สัปดาห์หรือไม่นะคะ ก็ลุ้นให้ทุกตัวอยู่รอดปลอดภัยค่ะ แต่ว่าเจ้าของอาจจะไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เนื่องจากว่ากลัวเลี้ยงไม่ไหวนะคะ ขอแค่2ตัวพอ แต่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้องคนนี้มี4ตัวตามที่เราอัลตราซาวด์ตั้งแต่อายุครรภ์ได้4สัปดาห์หรือไม่ค่ะ
ก็สำหรับแมวที่ท่านไหนที่เลี้ยงด้วยกันโดยที่ คาดหวังโดยที่หมายมั่นปั้นมือไว้ให้อีกตัวหนึ่งเป็นพ่อพันธุ์อย่าลืมว่าแมวที่เขาอยู่ด้วยกัน โดยสองชายหนึ่งหญิงเขาก็แย่งกันเพื่อที่จะสืบพันธุ์หรือว่าบำรุงเผ่าพันธุ์เป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขา โดยที่ตัวที่แข็งแรงและก็ตัวที่พร้อมกว่าก็จะเป็นตัวที่ผสมพันธุ์ได้เร็วกว่าซึ่งตอนนั้น คนที่อยู่กับน้องคนนี้ยังเด็กมากๆแล้วก็เพิ่งรับมาโดยที่ตัวก่อนหน้านั้นเลี้ยงมาด้วยกันทำให้เขามีความคุ้นเคยแล้วก็รักกันมากกว่าและตัวนี้พอเป็นสัตว์ ครั้งแรกเขายอมเลยก็ท่านไหนที่เลี้ยงแมวก็ให้พึงระวังถ้าไม่อยากมีลูกก็ให้รีบทำการอาจจะทำหมัน ในช่วงระยะเวลาก่อนที่ เขาจะผสมพันธุ์เหมือนตัวนี้แต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการซ้อมตั้งครรภ์ก่อนที่จะเจอ ผสมพันธุ์กับตัวนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มนะคะที่ให้ความรู้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ